มาต่อที่เรื่องของมือชาเท้าชาทั้งสองข้างนะครับ อันนี้อยากทราบว่ามันเกิดจากอะไร และจะมีวิธีการในการรักษาอย่างไรนะครับ ลุงตีอายุ 68 ปีนะครับ จากจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับ ลุงตีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อาการเป็นไงครับช่วยบอกคุณหมอหน่อยครับ
ทางมือชาเท้า
เป็นมานานเท่าไหร่ครับ
โอ้เกือบปีแล้วครับ ประมาณ6-7 เดือนนะครับ
เป็นสองข้างหรือข้างเดียวมือ
ทั้งคู่เลยครับ
แล้วเท้าละข้างเดียวหรือสองข้าง
เท้าก็ทั้งคู่เลยครับ
แล้วคุณมีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับ
เบาหวานความดันครับ
โอ้ เบาหวานคุมได้ไหมเนี่ย
คุมได้ครับคุมได้ครับ
ใช้คุมยังไงกินยาหรือฉีดยา
กินยาครับ
โอเคก็ยังเป็นเรื่องที่ดี คืออาการชานี่เป็นอาการเริ่มต้นของการทำงานของเส้นประสาทมันการถ่ายทอดบอก
ครับ
ทำงานของระบบประสาท มันไม่สมบูรณ์
ครับ
ก็เกิดขึ้นได้จากหนึ่งอาจจะขาดวิตามิน B162 นะคุณต้องไปหากินนะ อยู่ในข้าวกล้อง
กินประจำครับ
กินแล้วนะ
กินประจำครับ
กินจากไหนได้จากไหนมา
หมอให้มา
ให้มานะ สองก็เกิดขึ้นได้จากการที่เราได้ เกลือแร่บางอย่างไม่ครบถ้วนทำให้การทำงานผิดปกตินะ
ครับ
โดยเฉพาะแมกนีเซียมแคลเซียมนะ แล้วก็ซิงค์เนี่ยมันไม่ทำงานเพราะว่ามันกินอาหารไม่ครบถ้วน มันอยู่ในไข่
ครับ
คุณกินไข่บ่อยไหมเนี่ยไข่แดง
ไทย ไทยแต่
ไข่ ไข่ คุณอย่างน้อยต้องกินไข่วันละสักลูกสองลูกนะ
คือผมกล้วยน้ำว้าเนี่ยผมพึ่งกล้วยน้ำว้าเนี่ยที่มันถ่ายดีอะฮะ
ดีละดีละกินกล้วยน้ำว้ากินต่อไป
ผมกินกล้วยน้ำว้าประมาณ5-6 ลูกอะวันหนึ่งอะครับ
ดี ก็ถ้าอยากกินเยอะขนาดนั้นคุณเป็นเบาหวานเนี่ยสัก3 ลูกพอแล้วนะกล้วยนะ
อ๋อหลังอาหาร
3 ลูกพอ หลังอาหารสัก3 ลูกพอแล้วแต่ว่าอย่าให้กินคุณกินไข่ด้วย ไข่แดง ไข่ต้ม
อ๋อ ไข่ต้มไข่เจียวได้ไหมฮะคุณหมอ
ได้แต่ว่าไข่เจียวมันก็น้ำมันเยอะไง คุณก็เป็นเบาหวานเป็นไขมันสูงแน่นอนความดันสูงไม่อยากกินไข่เจียว
อ๋อ คือไข่ต้มเนี่ยมันต้มกินเนี่ยคือผมใส่ฟันปลอมนะกินอะไรก็ไม่อร่อย ผมใส่ฟันปลอมแล้วเวลา จะกินข้าวเวลาจะ กินไข่เนี่ยมันกินไข่ขาวไม่ได้กินได้แต่ไข่แดงครับ
กินไข่ขาวมันเป็นอะไร
มันเคี้ยวไม่ได้ครับเพราะว่าผม
มันติดฟันเหรอ เอางี้เอากินไข่ลวกอ่ะ
อ๋อ
เอาไข่ลวกแล้วคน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 ใส่แม็กกี้นิดนึง กินเลย
ครับครับ
คุณต้องกินไข่เพราะว่า ไข่มันมีโคลีนอยู่นะ ไอตัวโคลีนเนี่ยมันทำให้การ
ครับ
ลด การเคลื่อนการสั่งการของระบบประสาทดีขึ้นนะมันไปสร้าง
ครับผม
ปอก เส้นประสาทอะ
ครับ อืม
อาการชาจะดีขึ้น
ไข่
วันละสักสองลูกไข่ลวกนะ
ผม ครับ
แล้วก็คุณต้องออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายยังไงบ้างอะ
ผม ถามคุณหมอหน่อยอย่าระหว่างเดินเดินไวเดินช้ากับปั่นจักรยานน่ะอันไหนมันจะดีกว่ากัน
มันมีประโยชน์ มันมีประโยชน์คนละด้านกัน การปั่นจักรยานนี่มีประโยชน์ต่อหัวใจ กับหลอดเลือด มัน
ครับ
เวลาปั่นจักรยานเลือดมันจะกลับสู่หัวใจเร็วมากเลย เร็วมากเลยเพราะว่ามันปั๊มเลือดจากขาขึ้นมาหัวใจแล้วปั๊มขึ้นปั๊มลงปั๊มขึ้นปั๊มลงหัวใจแข็งแรง
ครับ อ๋อ
แต่ว่าขากล้ามเนื้อมันไม่ได้ออกแรง
ครับ
กล้ามเนื้อมันไม่ได้ออกแรง เดินกับวิ่งกล้ามเนื้อขาจะดีกว่า
อ๋อ
ผมทดลองแล้วผมขี่จักรยานมา
อืม
5-6 ปีแล้ว หัวใจผมโอเคแล้วแต่ว่าขาผมไม่ดีอ่ะ
ครับ
อืม
ผมยืนขาเดียวไม่ได้อ่ะ
อืม
พอผมไปเดินวันละ 19,000 เนี่ยดีๆไปยืนขาเดียวได้แล้ว
อืมกล้ามเนื้อมันดี
กล้ามเนื้อมันดีนะ
อืม อืม
เอางั้นก็คุณก็ สลับกันได้ไหมล่ะขี่จักรยานวันละกี่นาทีอ่ะ
ผมก็ประมาณชั่วโมงอ่ะ
เอาถ้าครึ่งชั่วโมงขี่จักรยานครึ่งชั่วโมงเดินครึ่งชั่วโมง เพราะ
ส่วนใหญ่ผมจะสลับกันผมปั่นจักรยานไปแล้วก็ลงมาจูงจักรยาน
ไม่เอาอ่ะคุณขี่จักรยานไปแล้วกลับมาเก็บแล้วก็ไปเดินใหม่ อย่าไปพะวงกับจักรยานจุง คุณก็เดินเร็วจ็อกเดินเร็วมากๆเลยนะเดินช้าๆนี่ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่
ครับ
เป็นการจ็อกกิ้งเบาๆดีที่สุดนะวิ่งช้าเหยาะๆวิ่งเหยาะๆถ้าครึ่งชั่วโมงนะ
อืม ครับ ครับเอ๊ะคุณหมอ
แล้ว
ระหว่าง เราใช้ฟันปลอมทั้งปากเนี่ยทั้งล่างทั้งบนเนี่ยเราถอดออกแล้วเรากินอาหาร อืม อาหาร พวกไข่เนี่ยก็จะกิน เหลวๆอย่างคุณหมอน่ะ ส่วนใหญ่ผมจะกินข้าวเป็นแบบข้าวบดข้าวต้มอ่ะคุณหมอ
ก็กินไปสิข้าวต้มก็กินไปจะเป็นอะไรแล้วไข่แล้วก็ลวกแล้วก็ใส่ถ้วยกลืนไปเลย
อืม
ง่ายกว่าเยอะ
กินใส่ กิน กิน
เอางี้
ใส่กับไข่เนี่ยนะฮะ
ง่ายกว่านี้อีกก็คือถ้าคุณกินข้าวต้มนะคุณก็ตีไข่ไปเลย2 ลูกใส่ไปในข้าวต้มเลย อร่อยดีด้วย
อ๋อ
ผมก็ทำอยู่เงี้ย
เพราะว่า
วันไหนผมกินข้าวต้มผมก็เอาไข่ตีใส่ไปเลย
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยน้ำหนักผมลดเยอะเลยเมื่อก่อนผม65ตอนนี้ 55
ตีมันแตกนะฮะ กินไม่พอ เนี่ยกินเยอะๆกินไข่เยอะขึ้นหน่อย แต่อ้วนเลยนะวันหนึ่งตั้ง3
เพิ่ม
ลูก4 ลูกเองได้เลยนะ
ครับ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 
แล้วคุณก็ไปเดินเร็วจ็อกกิ้งสลับจักรยานก็ได้เอา
เขา
นะมีประโยชน์ทั้งแยะทุกอย่างแหละออกกำลังกายถนัดแบบไหนเอาแบบนั้น
ครับ ครับผม
นะ โอเคครับ
ครับผม
สู้ๆนะออกกำลังกายหน่อยเส้นเลือดจะได้ขยับเขยื้อนทำงานนะ
ขอบคุณมากครับ ผมครับ